สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำมะละกอเชื่อมดูนะคะว่าวิธีการเชื่อมนั้นเขาทำอย่างไร อันนี้เราจะเชื่อมเป็นเหมือนของทานเล่นนะคะ จะไม่ให้หวานมากนะคะ เป็นมะละกอนี่เริ่มมีสีแบบนี้แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเชื่อมวันนี้เราจะไม่ใส่สีนะคะ จะใช้สีแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ เชื่อมออกมาแล้วเราจะได้สีส้มๆนะคะ ล้างน้ำก่อนเลยค่ะเพื่อน เอาไส้ออกให้หมดนะเพื่อนนะ เพื่อนจะฝานแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้เราจะฝานเป็นชิ้นๆนะคะ เอาหนานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ พอเชื่อมแห้งแล้วจะบางลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราหั่นจนเสร็จนะคะ แล้วก็จะไปล้างและใช้น้ำปูนกันนะคะ ล้างน้ำมาแล้วนะคะ สะอาดใสแบบนี้นะคะ เราจะไม่แช่น้ำปูนประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ใส่ท่วมแบบนี้เลยนะคะ แช่มาแล้วนี่ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็ต้มกันค่ะ เมื่อน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะมะละกอที่เราล้างไว้นะคะ ใส่เลยค่ะ เราต้มได้มาประมาณ5นาที6นาทีแล้วค่ะ นะคะ เนื้อมะละกอของเรานี่ใสแบบนี้แล้วนะคะ ใสแบบนี้นะคะ ปิดไฟเอาขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องน็อกน้ำเย็นนะเพื่อนนะ เพราะว่าเราจะเชื่อมต่อเลย หลังจากที่เราต้มลวกแบบนี้เสร็จนะคะ อันนี้สุกประมาณ 70% ค่ะ นะคะ ยังมีขุ่นๆอยู่บ้างนะคะ พอหลังจากที่เราเอาขึ้นจากน้ำที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาเชื่อมเลยนะคะ การเชื่อมนะคะ ครั้งแรกของเราเนี่ย เนื้อผลไม้นะคะ หรือเนื้อมะละกอเนี่ย1กิโลนะคะ เราจะใส่น้ำตาลเพียง3ขีด 300 กรัมเท่านั้นค่ะ นะคะ เพราะว่าเราจะแช่เขาไว้1คืนนะคะ เป็นวิธีแช่อิ่มแล้วก็นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำแค่ท่วมนะคะ ที่เราใช้หม้อเนี่ยเพราะว่าเขาแคบนิดนึงนะคะ จะได้ทุ่มๆเราไม่ต้องการให้เขาหวานโดดนะคะ ใส่เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา เปิดไฟได้เลยนะคะ พอเขาเดือดแบบนี้เพื่อนก็หรี่เหลือไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนเลยค่ะ นะคะ ให้เขาเดือดนะ ปิดไฟแล้วก็พักไว้แบบนี้1คืน แล้วก็มาทำต่อ นะคะ สาเหตุนะคะที่เราไม่ใส่น้ำตาลในปริมาณที่ใช้ ทั้งหมดนะคะ ไว้เติมต่อเนี่ยเพราะว่าไม่ต้องการให้ชิ้นของมะละกอเนี่ยเขาเหี่ยว นะคะ พอน้ำตาลยัดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่สวยนะคะ หลังจากผ่านการแช่มา1คืนนะเพื่อนนะ สีเขาจะสวยมากค่ะ นะคะ ที่เราทำแบบนี้เราต้องการ ให้เขาเนื้อตึงๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ถ้าเราทำรวดเดียว เติมน้ำตาลเข้มๆเนี่ย มะละกอของเราจะเหี่ยว จะเปลี่ยนภาชนะนะคะ ใช้กระทะแทน เราจะเติมน้ำตาลอีกประมาณ200กรัมเท่านั้นนะเพื่อนนะ นะคะ เพราะว่า มะละกอนี่เป็นมะละกอ หวานในตัวด้วยค่ะ น้ำตาลนี่รวมแล้วเราใช้แค่500กรัมนะคะ เนื้อมะละกอ1กิโล นะคะ พอทำรอบ2นี้นะคะ พอเดี๋ยวน้ำเดือดนะคะ เราก็จะหรี่ไฟเหลือไฟกลาง พอเขาเดือดได้แบบนี้แล้วก็หรี่เหลือไฟกลางเลยนะคะ พอน้ำเชื่อมงวดแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนก็ทำตรงกลางนะคะ ให้ ตักราดแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ ไม่ต้องคน ว่าเดี๋ยวพอน้ำเชื่อมลดไประดับหนึ่ง เราก็ จะเอาขึ้นนะคะ น้ำเชื่อมที่เหลือเราไปทำต่อได้นะคะ อันนี้เราเชื่อมแห้งเพื่อที่จะให้เพื่อนดูว่า เราสามารถที่จะนำไป เป็นสินค้าตัวหนึ่งได้เป็นของทานเล่น ของเชื่อมนะคะ ที่เราไม่ใส่สีเราเลือกมะละกอที่แก่ นะคะ มะละกอที่แก่เป็นแต่เนื้อยังแข็งนะคะ อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่เป็นเจ้าของสวนมะละกอนะคะ อาจจะมีไอเดียทำสินค้าพวกนี้ออกขาย อันนี้เราใส่แค่เกลือนะคะ ไม่ใส่น้ำมะนาวนะ เพราะใส่น้ำมะนาวแล้วจะตากไม่แห้งค่ะ เขาจะชื้นนะคะ อันนี้เราจะไปตากเพื่อให้ผิวนอกเนี่ยแห้ง แต่ตรงข้างในก็ยังจะเป็นฉ่ำๆ สูตรนี้รับรองได้การันตีได้เลยความอร่อย อีกคลิปหนึ่งจะทำเป็นท็อปปิ้ง ทานกับน้ำแข็งหรือไว้หน้าไอติมอ่ะ พอน้ำเชื่อม ข้นได้แบบนี้แล้วนะคะ ความหวานเราพอแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ เราจะไปตากนะเพื่อนนะ วิธีการเอาไปตากเราก็ใส่ถาดแบบนี้เลยค่ะ วางเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เราไม่มีที่อบ จะได้ตากแดดนะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตากกันค่ะ เราจะใส่คอนโดตากแบบนี้เลยนะคะ ประมาณ 1 หรือ 2 แดดนะคะ 1 แดดหรือ 2 แดด เพราะว่าอยู่ที่ อากาศ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนดูตอนที่แห้งแล้วนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ เพื่อนจะเห็นว่าเขาจะขึ้นเกล็ดขาวๆน้อยๆนะคะ เราจะไม่ให้แห้งมากนะคะ เพื่อให้ต้องการข้างในเนี่ยยังมีความนิ่มอยู่นะคะ ทานแล้วข้างนอกกรอบข้างในนิ่ม นะคะ อร่อยมากค่ะ เราจะเก็บใส่กล่อง ไว้ทานนะคะ เพราะว่าเราทำปริมาณไม่มาก อันนี้เนื้อสีส้มนะเพื่อนนะ มะละกอเนื้อสีส้มค่ะ ถ้าเป็นแขกดำ นะคะ เนื้อสีแดงนะคะ จะสวยกว่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีเวลาลองทำทานนะคะ หรือใครมีสวนมะละกอ ต้องการเพิ่มมูลค่าของมะละกอ ลองทำนะคะ ลองทำ สูตรนี้ไม่เปลืองน้ำตาลค่ะ เพราะหลังจากที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนตากเนี่ย น้ำเชื่อมที่เหลืออยู่เราสามารถนำไปทำต่อได้ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ